ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็แฟนเกม Echocalypse กันด้วยนะครับที่ดึง ยาฮูยาฮู แล้วเรานะก็กลับมาในคลิปของอัปเดตข่าวสารข้อมูลกันอีกครั้งแล้วนะฮะ และนะอาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วหรือเปล่านะฮะยังไม่ใช่นั่นเองนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีแถลงท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับโปรเจกต์ของอัปเดตข่าวสารข้อมูลนะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากติดตามข่าวสารก่อนใครนะก็อย่าลืมไปกดติดตามทางเพจ Echocalypse ทั้งไทยอังกฤษต่างชาติเยอะแยะมากมายกันได้เลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ ข่าวสารแรกกันก่อนเลยนะฮะ ก่อนอื่นแล้วนะก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆนะฮะสำหรับเวอร์ชันการอัปเดตนะผมไม่ทราบจริงๆนะว่าครั้งนี้เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่นะ ผมไม่ทราบนะว่าจะเป็นเวอร์ชันที่ 2.2.5 หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น 2.3 ไปเลยนะอันนี้เพราะว่าทางเกมเขาไม่ได้อัปเดตเข้ามานะและแน่นอนนะมาพร้อมกับตัวละครใหม่ใช้ไรกว่าเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะซึ่งตัวละครใหม่นะก็ขึ้นอยู่ทางซ้ายล่างนะฮะก็จะเป็นภาพแบบเกินๆนะว่าจะเป็นยักษ์หรือเปล่าใช่ไหมมีข่าวด้วยหรือเปล่าวะ ไม่มีใครสามารถต้านทานสาวน้อยวงร็อกสุดเท่ได้น็อกและมันติคอของเธอที่มีแฟนคลับทั่วโลกจำนวนนับไม่ถ้วนน็อกแห่งจักรวรรดิครับ ทาดา และตัวละครใหม่นะก็คือน้องน็อกซ์นั่นเองนะก็รูปร่างคุ้นเคยนะเหมือนเคยเห็นที่เกมไหนสักเกมนะฮะใช่แล้วนะฮะก็คือเกมจากไมค์ครับไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นไม่มีนะฮะไม่คุ้นเลยนะ skill นะ สำหรับ skill หรืออะไรต่างๆนานานะผมขอไม่อ่านนะเพราะว่าเร็วๆนี้นะฮะเรานะกำลังจะมี จัด tier list นะตอนนี้อัดคลิปเสร็จแล้วด้วยนะฮะรอในวันที่ 20 ได้เลยนะฮะไปดูกันได้เลยนะสำหรับจัด tier list นะส่วนน้องๆก็จะอยู่คนสุดท้ายนั่นเอง ลิงก์ของน้องๆนะก็มีน้องชื่ออะไรนะลืมชื่อเฉย น้องคิวเบนะน้องเอรุสนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิน้องเอรัสนะฮะโจโรทีบีมนะแล้วก็จะเป็น คามิเลียนะซึ่ง บอกได้เลยว่า MVP ที่สุดแล้วนะเพราะว่า buff ของ โดโรธีแล้วก็บีมนะฮะเพิ่ม SP นะถึง 125% กันเลยนะมันจะสูงอะไรเบอร์นั้นเนี่ยเฮ้ย เรื่องนี้นะผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่าเนอะหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนอะเพราะว่า อาชีพของน้องนะก็คือปกป้องรับ damage นะเพราะงั้นถ้าเป็นสายแทงเต็มตัวก็คือได้เลยนะยิ่งมี buff นี้ก็คือถึกอึดทนแน่นอน ก็ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ฟังภายหลังแล้วกันนะฮะถ้าอีก 3-4 เดือนข้างหน้ายังเป็น 125% อยู่นะก็ให้มันคิดว่าเป็น 125% ไปเลยแล้วกันนะฮะ อย่างที่รู้กันนะน้องนกนะก็เป็นคนของจักรวรรดินั่นเองนะจักรวรรดิออคัสตินนะฮะซึ่ง buff ของน้องนะฮะก็อยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย เจอแล้วนะฮะอยู่กับโดโรธีแล้วก็ไนร่านั่นเองนะก็จะไปเพิ่ม buff ให้กับ โดมินิกานะโดมินิกานะซึ่งคาดว่าอาจจะได้เข้าเร็วๆนี้แล้วนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ คนเกือบเต็มแล้วนะสำหรับโดมินิก้าเนาะก็เร็วๆนี้แน่นอนนะคิดว่าอีกแล้วคิดว่าประจำเลย ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว top tier 3บุคคลที่เก่งที่สุดในเกม Echocalypse แน่นอนฮะน้องโดมินิก้าเนี่ยไม่งั้นจะมี buff เหรอฮะ โอเค ต่อไปเรามารู้จักกับน้องน็อกกันก่อนเลยนะ น้องน็อกนะก็เป็นคนจากจักรวรรดิออกัสตินนะ ซึ่งเป็น นักร้องและมือกีตาร์ของวงร็อกนะ เห็นจาก ที่สะพายกีตาร์อยู่ก็น่าจะรับทราบแล้วนะ ก็จะเป็นคู่แข่งนะของโดโรธีจังของเราใช่หรือเปล่า โดโรธีนี่เหมือนแบบเน็ตไอดอลประมาณนั้น แต่นี่เป็นนักร้องนะฮะ แต่ก็ คนดังปะทะคนดังเหมือนกัน น้องน็อกของเรานะก็ร่างดัดแปลงต้นแบบนะเอ้ยทำไมไม่เมื่อก่อนนะเป็นร่างดัดแปลงดั้งเดิมนี่เป็นต้นแบบอ่ะต้นแบบก็ต้นแบบนะ ร่างดัดแปลงต้นแบบนะก็คือมันติคอร์นั่นเองนะซึ่งมันติคอร์นะก็มีเรื่องเล่าเช่นเดียวกันนะสัตว์ดั้งเดิมเอ้ยไม่ใช่ร่างดัดแปลงดั้งเดิมต้นแบบนะของน้องน็อกนะก็เป็นตำนานนะเมื่อเกือบ 700 ปีก่อนนะฮะและคาดว่านะจะเป็นตำนานของประเทศโรมันนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะฮะมันติคอร์นะเป็นสัตว์ที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างคนกับสัตว์นะครับมีฟันอันแหลมคมนะฮะนิสัยเจ้าเล่ห์มีหน้าตาเป็นคนนะตัวเป็นสิงโตนะชื่อของมันนะฮะมาจากภาษาเบอร์เซียนะฮะชื่อว่า มาติคอร่านั่นเองนะอันนี้ถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งมาติคอร่านะแปล เป็นไทยนะก็ประมาณว่าผู้กินคนประมาณนี้นะฮะคนเอเชียยุคโบราณต่างก็รู้จักกันนะว่า มันติคอเป็นสัตว์ในศตวรรษที่2นะมีนักประวัติศาสตร์โรมันนะบรรยายถึงความน่ากลัวของมันติคอจากเรื่องเล่าที่ผ่านมานั่นเองนะและก่อนหน้านั้นเองนะในอินเดียนะก็มีสัตว์ป่าชนิดหนึ่งที่มีพลังอำนาจน่าเกรงขามรูปร่างใหญ่ราวกับสิงโตที่ใหญ่ที่สุดนะมีสีผิวสีแดงขนหยาบคล้ายกับสุนัขในภาษาอินเดียนะเรียกมันว่ามาติคอรัสนั่นเองนะนี่ก็มันจะเป็นตำนานคร่าวๆหรือเปล่านะถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักมากกว่านี้นะก็ไป search กันดีกว่านะมันติคอนั่นเองนะ ราชกาชานะของน้องน็อกป่าเถื่อนตั้งแต่กำเนิดนั่นเองนะโอ้โหชื่ออย่างเฟี้ยวเลยคุณ ก็เถื่อนจริงๆนะสายล็อกเราคนนี้นะกาชาเข้าแล้วนะตั้งแต่วันที่1นะไม่ใช่นี่ว่าตั้งแต่วันที่16เดือน1นะฮะจนถึงวันที่30เดือน1กันเลยนะเหลือคืออยู่ยันสิ้นเดือนนี้เลยนะฮะส่วนอาวุธของน้องนะเรสซีรีส์ใช่ไหมซีรีส์ประมาณนี้นะ กิจกรรมประจำปีไม่ใช่กิจกรรมเนื้อเรื่องอีเวนต์ของน้องนะเป็น Rock All Day นะไม่ใช่ Rock on Day นะอ่านยากไปหน่อยฮะ และนี่นะก็คือกิจกรรมของน้องนะเราไปดูนี่เป็นไงล่ะน้องอยู่บนคอนเสิร์ตนะประมาณนี้นะฮะ โอ้บอสประจำอีเวนต์คือริเวียนะฮะเหมือนจะบอกในๆหรือเปล่าว่าริเวียแพ้ทางน็อกอะไรงี้ป่ะ โอเคต่อไปนะก็คือของประจำอีเวนท์ที่น่าสนใจนะฮะก็คือกรอบรูปสุดเฟี้ยวนะโอ้โห rock and roll มาเลยนะฮะ และโปรไฟล์แน่นอนนะอีโมจิไม่น่าจะมีแล้วนะครับตาลักตุยหนุ่ยเลย และนี่ซูมเข้าไปเลยนะสำหรับโปรไฟล์ของน้องน็อกนะฮะโยกย้ายกันเถอะทุกคนโบกแท่งไฟแล้วโยกย้ายไปพร้อมกับข้าเถอะนะยาฮู ก็น่ารักสุดๆเลยนะฮะ ส่วนนี้นะกรอบรูปนะฮะก็เป็นเหมือนกรอบรูปเพลงประมาณนี้นะแล้วมีกีตาร์ด้วยเนาะน่ารักมากๆเลย และเรื่องประจำอีเวนต์นะฮะใน 2 ตอนแรกนะก็ไม่ได้มีตัวละครพิเศษอะไรโผล่มานะ นอกจากตัว limited นะที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะ แต่นะฮะอาจจะมีตัวละคร limited ที่ยังไม่ได้โผล่มาหรืออาจจะโผล่มาใน อัปเดต patch หน้านะก็อย่าลืมมาเล่นเนื้อเรื่องกันด้วยนะ อ่านเนื้อเรื่องกันให้สนุกนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อน หากเพื่อนๆกำลังตามหาร้านเติมเกมออนไลน์ในราคาถูกสุดคุ้มอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำเลย ร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay ราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอะไรในเกม Echocalypse หรือเกมอื่น PowerPay ก็มีในราคาที่ถูกสุดคุ้มสุดคุ้มจนต้องว้าวุ่นกันเลยทีนี้ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับยาฮู
และใช่แล้วน้องๆก็ไม่มีแฟชั่นนั่นเองนะเสียดายด้วยนะโอ้โห ก็เป็นแฟชั่นเว้นแฟชั่นนะฮะก็ตั้งแต่น้องแคโรไลน์แล้วนะแฟชั่นก็ไม่มีนะฮะแล้วมาน้องริงแล้วก็เป็น คิวเบนะฮะก็มีแฟชั่นนะพอมาเป็นน้อง น็อกนะก็ไม่มีอีกแล้วเช่นกันนะ ก็รออัปเดต patch หน้านะถ้ามันยังอัปเดตแบบนี้กันอยู่นะซีซั่นหน้าก็น่าจะมี แฟชั่นนะ และเร็วๆนี้นะฮะก็จะหมดเขาเรียกอะไรนะ จะหมดทรัพยากรแล้วนะฮะกิจกรรมทรัพยากรนะ ก็ของผมนะก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าเกมสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นซีซั่นก่อนหน้านี้นะซีซั่นปัจจุบันมั้ง โอเคก่อนอื่นแล้วนะฮะเราไม่มีอะไรที่จะพูดแล้ว <laughs> เพราะงั้นเราจะมาวันที่วันเกิดกันเลยนะฮะนี่วันเกิดในเดือนมกรานะอันนี้ผมไปรวบรวมมาแล้วนะอันนี้ขึ้นเป็น topic ให้ดูนะสวยตั้งแต่อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของอีเวนต์ ที่แล้วนะของน้องคิวเบเนอะแล้วก็น้องริง วันที่1นะก็จะเป็นวันเกิดนะของน้องจอร่านะขึ้นมาชู10นะก็เป็นวันเกิดนะของน้องอีโอรินั่นเองนะฮะ ซึ่งรูปนี้นะจะเป็น รูป วันเกิดนะของทาง Echocalypse ที่ไม่ใช่เป็นเซิร์ฟไทยนั่นเองนะซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นนะคาดว่านะจะเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นที่อาจจะมาในทรัพยากรซีซั่นต่อไปนั่นเองนะแต่อาจจะเป็นแค่ทางเกมเอามาวาดเล่นๆนะฮะอาจจะไม่มีอะไรนะฮะอยากคิดไปมากกว่าที่เขาประกาศมานั่นเองนะก็ตอนนี้นะทางเกมก็ยังไม่ได้ประกาศสิ่งใดมานั่นเองนะก็อาจจะเป็นรูป ที่วาดสวยๆประมาณนี้เฉยๆนะฮะ และนะวันที่13นะฮะก็จะเป็นวันเกิดของน้องลูซิเฟอรินนั่นเองนะน้องผึ้งน้อยนะใช่ไหมเป็นผึ้งหรือเปล่าวะ และนะวันที่16นะก็จะเป็นวันเกิดนะของเซนนะแห่งไพแรงไม่ใช่อะไรวะ และวันนี้นะก็คือวันที่16นะก็คือวันเกิดเซนนั่นเองนะแต่ว่าคลิปนี้จะลงวันที่18นะฮะเพราะหลังจากนี้นะฮะจะไม่มีรูปวันเกิดขึ้นแล้วนะเพราะว่าทางเกมเขายังไม่ได้ประกาศมานะเป็นวันเกิดใครกันบ้างนะแต่ว่าผมไปหาข้อมูลมาแล้วนั่นเองนะฮะ วันที่20นะที่ขึ้นอยู่นะก็จะเป็นวันเกิดของน้องแพนเตอร์นั่นเองนะฮะ และนะฮะวันที่ 23 นะฮะก็จะเป็นวันเกิดของวิทฟเนียนั่นเองนะตัวนี้เลยนะ วันที่ 29 นะฮะก็จะเป็นวันเกิดของเบนชีนะและวันที่ 30 นะก็จะเป็นวันเกิดของน้องอดูบิสนั่นเองนะฮะอาจจะมีวันเกิดซ้อนวันเกิดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะนี่เป็นข้อมูลนะที่ผมเรียบเรียงนะมาจากข้อมูลพื้นฐานภายในเกมเท่านั้นนะฮะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้นะเพราะว่าข้อมูลที่ผมพูดไปนะฮะ ทางเพจ Facebook ของ Echocalypse เขาไม่ได้มาประกาศสิ่งใดนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะจบแล้วนะสำหรับอัปเดตนะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของผมอย่างเดียวแล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกันมานะ สำหรับแผนของอัปเดตข่าวสารข้อมูลนะครับ ก่อนหน้านี้ต้นคลิปนะผมได้ประกาศไปนะว่าจะทำต่อนะ แต่ว่าเมื่อกาชาของน้องลิงนะใครที่ยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูนะครับ ผมได้ประกาศว่าจะไม่ทำต่อแล้วนะฮะ แต่ว่าในอัปเดต คลิปหน้านะก็จะไม่มีนะฮะคือผมตั้งใจจะหยุดทำไปแล้วนะฮะแต่ถ้าไม่มีเรื่องอะไรพิเศษนะอย่าง ประกาศ collab นะ หรือว่าประกาศครบรอบประมาณนี้นะ หรือว่าวันปีใหม่อะไรก็ว่าไปนะ เป็นวันสำคัญของโลกนะ แล้วมีประกาศสำคัญออกมาจากเกม Echocalypse ผมก็จะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเหมือนในคลิปนี้นะ เป็นแค่อัปเดตตัวละคร ผมก็จะไม่มาทำคลิปต่อแล้วนะฮะให้เพื่อนๆไปติดตามทางเพจ Echocalypse กันเองเลยนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตาม ข่าวสารข้อมูลที่ผมรวบรวมมานะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะฮะทางเพจนะและนะจะกลับมาอีกแน่นอนนะรอวันที่ผมจะเฉิดฉายขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบายครับ อ๋อลืมบอกไปนะฮะว่า <laughs> กาชาของน้องน็อกไม่มีนะฮะ แต่รอจัดอันดับได้เลยนะครับ